จะเรียกว่าเป็นหนุ่มหล่อร้อยงานอดิเรกก็ไม่ผิดแล้วล่ะค่ะสำหรับกันนภัทรก่อนหน้านี้ก็จริงจังกับการปลูกแคคตัสไหนจะหลงใหลการขี่จักรยาน รวมไปถึงศึกษาเทคนิคการชงชาเขียวที่ skill ก็ไม่ธรรมดาเรียกว่าระดับโปรเชียวละค่ะ แต่ล่าสุดเนี่ยหนุ่มกันเขามีอีกหนึ่งงานอดิเรกเพิ่มเข้ามาใหม่แล้วนะคะ นั่นก็คือการโชว์ skill ทำอาหารสุดเฉียบใน TikTok นั่นเองละค่ะ
ชอบทำอาหารมาก เราชอบดูรายการแบบพวกอาหาร พอเราเรามีคอนโดใหม่ใช่ไหม เราก็อยากทำอะไรที่แบบเราอยู่คนเดียวอ่ะแบบแก้เหงาอ่ะ แล้วห้องครัวมันใหญ่มาก ห้องครัวมันน่าทำอาหารมาก ก็เลยเออลองทำอาหารดู เฮ้ยทำได้นี่หว่า ซื้อนู่นซื้อนี่มาดูคลิปต่างๆของรุ่นพี่ที่เป็นเชฟแบบ แล้วก็จดสูตรเข้ามาบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ทำเฮ้ยอร่อยเว้ย เฮ้ยใช้ได้เว้ย ก็เลยก็เลยแบบลองทำอาหารให้คนนู้นคนนี้กิน เขาบอกเฮ้ยใช้ได้ เป็นอีกหนึ่ง activity ใหม่ที่กำลังเห่อตอนนี้
ฝีมือการทำอาหารว่าเฉียบแล้ว แต่ฝีมือการแสดงก็เฉียบไม่แพ้กันนะคะคุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็สามารถติดตามละครของหนุ่มกันเขาได้กับมนรักแม่กลอง ทุกวันอาทิตย์เวลา หกโมงเย็นทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นี่แหละค่ะ